ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้นำคลิปนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ปีศูนย์สามนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ เดี๋ยวจะไปดูบนพื้นเหรียญเลยนะครับ ว่าตำหนิต่างๆ ร่องรอยการแกะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เนื้อโลหะองค์นี้ที่ผมเอามาให้ชมให้ชมก่อน อันนี้จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ ผมจะไม่เรียกว่าเนื้ออัลปาก้านะครับ อยู่ในกลุ่มของเนื้อนิกเกิล เอาสูตรของโลหะเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเนื้ออัลปาก้ามีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ ที่เรียกพระ เออเรียกโลหะชนิดนี้ว่าอัลปาก้านะครับ แต่ต่างประเทศไม่มีใครเรียกโลหะชนิดนี้ว่าอัลปาก้านะครับ สูตรทางเคมีเอ่อในส่วนผสมของโลหะชนิดนี้ก็จะมีสูตรก็คือมีทองแดงนะครับ สังกะสีและก็นิกเกิลเป็นหลักนะครับ ตรงนี้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไม่เอาผลมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดมีพระแบบนี้ลองเอาไปยิงค่าดูนะครับ แล้วเพื่อนๆจะก็จะทราบเองนะครับว่าโลหะชนิดเนี้ยเป็นอย่างไรและมีค่าอะไรบ้างนะครับ เราไปดูในตำหนิกล้องกำลังขยายสูงๆนะครับ นี่นะครับ เริ่มจากหูเหรียญนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังหูเหรียญนะครับไปดูร่องรอยการแกะ เราจะดูพื้นเหรียญเป็นหลักนะครับ ว่าเราจะเห็นร่องรอยการแกะอย่างไรบ้างนะครับเห็นพื้นเหรียญไหมครับ ผมขออนุญาตหาเครื่องมือก่อน นี่นะครับ จะเห็นร่องรอยการแกะ เนี่ย เฉียง ที่พื้นเหรียญเห็นไหมครับ เฉียงมาทางด้านขวามือ นะครับ พื้นเหรียญทางด้านซ้าย ขวามือของผมนะครับ ซ้ายมือขององค์พระ เนี่ยก็จะเห็น ลักษณะการแกะพื้นเหรียญไปเฉียงเฉียงทางด้าน ไปทางด้านซ้ายมือ ของเรานะครับ หรือขวามือขององค์พระ ตรงนี้จะมีติ่งเนื้อเกิน มาติ่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่บริเวณดวงตา ของท่านนะครับ ซ้ายมือขององค์พระนะครับ ขวามือของเราจะมีดวงตาขึ้นมานูนเล็กน้อยนะครับ ขยาย นี่นะครับ จะเห็น นูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เราจะเห็นเส้นขนแมว บริเวณนี้เส้นหนึ่ง นะครับ ติ่งเล็กๆเนี่ย สองเส้นนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการแกะพื้นเหรียญแล้วก็จะเห็นเส้นนี้เส้นหนึ่ง เส้นล่างนี้เส้นหนึ่ง เส้นเล็กๆนี้เส้นหนึ่งนะครับ ใช้จีวร นะครับ จะมีเส้นคมๆ นี่นะครับ เส้นนี้ คมๆขึ้นมาเส้นหนึ่งชัดเจนนะครับ และร่องรอยการแกะ ใช้จีวรก็จะเห็น รายละเอียดอยู่นะครับ ลักษณะช้าง ซ้ายมือของเรานะครับ ขวามือขององค์พระ เห็นปากตรงเนี้ย จะเป็นรอยร่องลึกคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะครับ แทงลงไป ข้างนี้ ต่างจาก ข้างซ้ายนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ตรงไม้หันอากาศนะครับ ข้างบนจะมีตำหนิขีด เล็กๆ รอยขนแมวนะครับ อยู่ขีดหนึ่ง นี่นะครับ ไม่ใช่ร่องรอยจากการโดนโลหะนะครับ นี่คือนูนขึ้นมา นี่หน้าเหรียญหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่หลังเหรียญ ลักษณะของหูเหรียญนะครับ ดูตัวยัน จะเห็นร่องรอยการ แกะเหรียญ มันไม่ใช่การแกะเลยครับมันเป็นร่องรอยการ คือแกะแล้วตอกลงไปในพื้นเหรียญนะครับ เนี่ย จะนูนขึ้นมา รายละเอียดจะเยอะมากเห็นไหมครับ ในตัวยันตัวเดียว ดูที่เส้นผมของท่านนะครับก็จะเห็น ธรรมชาติการแกะเป็นริ้วชายเส้นผมชัดเจนนะครับ มีความคมชัดมากนะครับ ดูที่ดวงตานะครับ จะเห็น เส้นขีดนี่เส้นหนึ่ง ทะแยงนี่เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ดวงตาแนวเนี้ยจะมีเส้นสามขีดที่ดวงตา นะครับ ดูลักษณะพื้นเหรียญนะครับ เนี่ย จะเห็นร่องรอยการแกะชัดเจนนะครับ ธรรมชาติของการ ธรรมชาติของพื้นเหรียญนะครับมีความคมชัด ดูร่องรอยบนพื้นเหรียญบริเวณนี้นะครับแล้วก็สระโอเห็นไหมจะมีเส้นหนึ่งรองอยู่ข้างใต้เนี่ยเส้นหนึ่งคมๆนะครับ แล้วก็ร่องรอย ขนแมว บริเวณนี้ บริเวณหูนะครับก็จะเห็นเส้นคมๆนูนขึ้นมาเนี่ยเส้นหนึ่ง นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอชม คลิปต่อไปนะครับผมจะค่อยๆทยอยลงเรื่อยๆ